นี่ล่ะนั่งขอทานอยู่หม่องนี่ล่ะ แถวเนี่ย คนผ่านไปผ่านมาหลายอยู่
ฮะ แม่สิให้ม่อนมาขอทานเนี่ยนะ
นี่บักหม่อน มึงอย่าเรื่องมากได้บ่เศร้าเฮ็ดโตมีปัญหาได้แล้ว ถ้าขืนมึงยังเฮ็ดโตแบบนี้อยู่อ่ะ กูจะส่งมึงกลับไปอยู่กับพ่อมึง ให้มึงไปถือกระทืบแทนกระสอบทรายมึงสิเอาบ่
เอื้อยขอถามอิหยังแหน่ได้บ่แม่โตน่ะเลาเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังอะ เป็นหยังคือปล่อยให้โตไปนั่งขอทานอยู่แบบนั้น
พอดีว่าแม่ผมบ่ได้เฮ็ดงานดอกครับ เพิ่นก็ท่ามาขอเอาแต่เงินที่ผมขอทานได้ ไปเล่นไพ่ ไปซื้อยามาเสพ
ฮะ อีหลีติหนิ
ม่อนปะไปกับแม่เร็วๆ
เดี๋ยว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 แม่สิพาม่อนไปไส
บ่ต้องถามหลายดอก แม่จะพาโตไปอยู่หม่องอื่นปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วพ่อเด้
โอ้ย พ่อมึงอะปล่อยมันตายอยู่นี่คนเดียวนั่นล่ะ คนซัวๆแบบนั้นเทิงกินเหล้าเมายาเทิงทำลายตบตีแม่งต่างหาก นี่มึงเห็นบ่นี่ กูอะทนอยู่กับพ่อมึงมาได้แล้วปะเฮาไปอยู่หม่องอื่นกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ม่อนทันได้ลาพ่อเลยเดะแม่
บ่ต้องโลกต้องล่าแล้ว มึงสิไปล่ามันเห็นหยัง กูบอกให้มึงไป มึงก็ต้องไปปะมา
บ่ไป
มอนมา
เดี๋ยวก่อนแม่ แล้วแม่สิพาม่อนไปไส แล้วม่อนสิได้ไปโรงเรียนอีกบ่
เศร้าคิดเลยเรื่องเรียนน่ะ ออกมาซอยแม่ทำมาหากินดีกว่า เรียนไปกับซ้ำนั่นล่ะบ่มีประโยชน์หยังดอก
แล้วแม่สิให้ม่อนไปเฮ็ดงานอิหยัง
เรื่องนั่นน่ะบ่ต้องห่วงดอก แม่คิดไว้ให้แล้วปะ
เดี๋ยวก่อนแม่ แวะกินข้าวก่อนได้บ่ ตอนนี้ม่อนหิวข้าวแรง
บอไปตั้งใจเฮ็ดงานหาเงินให้มันได้ก่อนจังมากินปะนี่ล่ะนั่งขอทานอยู่หม่องนี่ล่ะ แถวเนี่ย คนผ่านไปผ่านมาหลายอยู่ แม่ว่าน่าจะได้มื้อละหลายบาทอยู่อะ
ฮะ แม่สิให้ม่อนมาขอทานเนี่ยนะ
เออ มีหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปโลดแล้วอย่าลืมเด้อได้เงินมาจากบาทน่ะเอามาให้แม่ให้เบิดเข้าใจบ่
เออ แต่ว่า
นี่บักหม่อน มึงอย่าเรื่องมากได้บ่เศร้าเฮ็ดโตมีปัญหาได้แล้ว ถ้าขืนมึงยังเฮ็ดโตแบบนี้อยู่อ่ะ กูจะส่งมึงกลับไปอยู่กับพ่อมึง ให้มึงไปถือกระทืบแทนกระสอบทรายมึงสิเอาบ่
บ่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 ม่อนบ่ไป ม่อนสิอยู่กับแม่
เออคันมึงสิอยู่นำกูอ่ะมึงก็เฮ็ดตามที่กูบอก นั่งลงอันนี้กระป๋องเงิน แล้วก็เฮ็ดโตน่าสงสารไว้เข้าใจบ่แม่ไปละเดี๋ยวมื้อแลงกลับมาหับ อย่าลืมเฮ็ดโตน่าสงสาร ใส มื้อนี้ได้เงินจักบาทเอามาเบิ่งกันนะ โห ได้ตั้งหลายร้อยเลยอะ ลูกแม่นี่เก่งสุดๆไปเลย พอดีล่ะสิได้เอาไปต่อทุนแหน่จักหน่อย
ฮะ อย่าบอกเด้อว่าแม่สิเอาไปเล่นการพนันอีกแล้วอะแล้วก็ไปเสพยาคือจั่งที่ผ่านมา
เป็นหยังกูจะเอาไปเฮ็ดหยังมันก็เรื่องของกู
แต่เงินนี้ม่อนเป็นคนหามาเดะ กว่าสิได้มาแต่ละบาท แม่ไปเล่นการพนันยามใดก็เสียตลอดอะ
นี่บักมอนมึงไปหาปากดีมาแต่ไสฮะอย่ามาต่อปากต่อคำกับแม่เด้อหน้าที่ของมึงก็คือนางขอทานมึงก็เฮ็ดไปมึงเข้าใจบ่
คันซั้น ม่อนขอเงินกินข้าวแหน่จัก50 บาท
มึงอะเอาไปแค่20กับพ่อแล้ว
หา แต่20นี่มันซื้อข้าวกินบ่ได้เลยเดะ
ซื้อกินบ่ได้มึงกลับไปขอน้ำหลานข่าผุ่นเดี๋ยวเขาจะโตนมึงเขาก็แบ่งเขามึงกินดอก
เออ แต่ว่า
นี่หรือว่ามึงอยากจะเจ็บโตฮะบักหมอนเป็นอย่างมึงคือเว้าอยากเว้าซ่าแท้เดี๋ยวกูจะเฉดหัวมึงไปอยู่กับพ่อมึงดีดอกเว้ย
หนู เป็นหยังหนูมานั่งอยู่ผู้เดียวแบบนี้พ่อกับแม่ไปไสเนี่ย
แม่ผมเพิ่งออกไปเมื่อกี้ครับพี่สาว
เอ้าแล้วเป็นหยังคือบ่ไปนำแม่
แม่แวะมาเอาเงินซื่อซื่อครับพี่สาว แม่ผมนั่งขอทานอยู่นี่จนกว่าจะถึง3 ทุ่ม
ฮะ แม่แท้ๆเนี่ยนะให้ลูกมานั่งขอทานอยู่แบบเนี่ย โอ้ยมันมีอยู่ติคนแบบนี้นะ สั่งบ่ลิโตนลูกเนาะเบิ่งแหน่อากาศเทิงร้อนเทิงอันตรายแบบนี้โอ้ เด็กวัยเนี่ยแทนที่จะได้เรียนหนังสือกลับจะต้องมาเฮ็ดอิหยังแบบนี้ แล้วเนี่ยกินข้าวไป
บ่ทันกินเลยครับ ตอนนี้ผมหิวข้าวบักคักเลย
ปะ เดี๋ยวเอื้อยเนี่ยจะพาไปกินข้าวเดี๋ยวเอื้อยเลี้ยงเอง
ฮะ อีหลีติคะพี่สาว
อืมปะ ปุ๊กกระปุ๊ก
อืม ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อครับที่เลี้ยงข้าวผมมื้อนี้ เอื้อยใจดีที่สุดเลย
เออบ่เป็นอิหยัง เออเอื้อยขอถามอิหยังแหน่ได้บ่แม่โตน่ะเลาเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังอะเป็นหยังคือปล่อยให้โตไปนั่งขอทานอยู่แบบนั้น
พอดีว่าแม่ผมบ่ได้เฮ็ดงานดอกครับ เพิ่นก็ท่ามาขอเอาแต่เงินที่ผมขอทานได้ไปเล่นไพ่ไปซื้อยามาเสพ
ฮะอีหลีตินี่
แม่นครับ คันผมบ่ให้แม่เพิ่นก็สิด่า แล้วก็ขู่ผมว่าสิไล่ผมไปอยู่กับพ่อ
แล้วพ่อตัวเลาไปอยู่ไสล่ะ
ผมก็บ่รู้คือกันครับ ตั้งแต่แม่พาหนีมานี่ ผมก็บ่เคยเห็นหน้าพ่ออีกเลย
โอ๊ย แบบนี้ก็แย่อยู่ เลี้ยงลูกแบบบ่ใส่ใจแบบนี้นะเป็นแม่คนได้จั่งใดวะ นี่หนูฟังเอื้อยเด้อ ต่อจากนี้ไปเนี่ยหนูจะใช้ชีวิตแบบนี้บ่ได้แล้วเด้เพราะว่าอนาคตของหนูน่ะยังอีกไกลเลยถ้าขืนหนูน่ะมานั่งขอทานอยู่แบบนี้อะนะหนูอะก็จะได้เฮ็ดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ผมก็บ่อยากเฮ็ดดอกครับ แต่ผมบ่เฮ็ดบ่ได้ แม่ผมเพิ่นบังคับ
โอ้ย แม่แบบนี้นะบ่ต้องไปเชื่อฟังมันดอกเจ้าของนั่นยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกบ่ได้เลยแถมยังจะมาบังคับให้ลูกหาเงินให้เจ้าของใช้งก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 แล้วเอาเงินไปเล่นการพนันจนเบิดแบบนี้มันเฮ็ดได้จั่งใดวะเนี่ย โอ๊ย
แต่ถ้าผมบ่เฮ็ดตามที่แม่บอก ผมก็บ่รู้คือกันว่าผมสิไปเฮ็ดอิหยัง เพราะว่าผมก็เป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่ง
อืมคันซั้นเอาจั่งซี้หนูน่ะพาเอื้อยไปหาแม่หนูได้บ่เดี๋ยวเอื้อยน่ะจะไปเว้านำเพิ่น เอื้อยเห็นหนูแล้วเอื้อยสงสารน่ะเอื้อยอยากให้ชีวิตหนูอะดีขึ้นกว่านี้
เอื้อยสิไปหาแม่ผมเฮ็ดหยังครับ
เออน่ะเดี๋ยวก็รู้เองล่ะ กินข้าวต่อ
โอ้ยบักมอนมันไปใส่ของมันวะกูคือบอกให้มันอยู่แค่ตรงเนี้ย
แม่ครับ
เอาบักม่อน มึงไปไสมานี่ กูคือบอกให้มึงนั่งขอทานอยู่แค่ตรงนี้ มึงคิดจะอู้บ่
เออ เออบ่แม่นจั่งซั้นเดะจ้ะเอื้อย พอดีว่าหนูเห็นน้องเขากำลังหิวข้าวอยู่ก็เลยไปเลี้ยงข้าวน้องซื่อๆจ้า
เออ แล้วนี่โตเป็นไผอ่ะ
เออหนูชื่อฟ้าเด้อค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ยาสีฟันจัมโบ้สมายน่ะค่ะ
ฮะ เจ้าของแบรนด์ เป็นเจ้าของแบรนด์ก็แสดงว่ารวยแม่นบ่
โอ๊ยบ่ได้รวยขนาดนั้นดอกจ้า แต่ว่าก็บ่ได้ลำบากอิหยัง คุณพี่แม่นแม่ของน้องม่อนแม่นบ่ค่ะ
เออแม่นจ้า
อ๋อ พอดีว่ามื้อเนี้ยน่ะหนูมีเรื่องอยากจะเว้ากับคุณพี่เรื่องน้องม่อนนี่ล่ะค่ะ หนูเห็นน้องม่อนเขานั่งขอทานแล้วหนูรู้สึกสงสาร เด็กน้อยอายุส่ำนี้แทนที่จะได้เรียนหนังสือ แต่กลับมาเฮ็ดอิหยังแบบนี้อะค่ะ
โอ้ยชีวิตคนจนมันก็แบบนี้ล่ะจ้า มันเลือกหยังหลายบ่ได้ดอก
ไผว่าเลือกบ่ได้ล่ะคะคุณพี่ มันอยู่ที่เรานี่ล่ะว่าจะเลือกอนาคตให้ลูกแบบใด มื้อเนี้ยหนูก็เลยจะมาขออนุญาตคุณพี่เอาน้องม่อนไปดูแลน่ะค่ะ หนูอะอยากหางานดีๆให้น้องม่อนเฮ็ดเพื่อที่น้องน่ะจะได้รายได้ได้หลายกว่านี้ แล้วก็อีกอย่างน้องน่ะจะได้กลับไปเรียนหนังสือ ถ้าคุณพี่อนุญาตอะหนูก็ยินดีจะดูแลน้องม่อนให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ฮะเว้าอีหลีบ่ค่ะ เออแล้วว่าแต่ถ้าน้องไปน้องจะได้เงินมื้อละจักบาทอ่ะ มื้อละพันบ่
<laughs> ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ
โอ๊ยยินดีจ้าคุณแม่ยินดีบ่มีปัญหาขัดข้องอิหยังเลย เอาเป็นว่าถ้าน้องไปอยู่นำแม่ขอแค่ว่าถ้าน้องเฮ็ดงานได้เงินแล้วอ่ะส่งเงินให้แม่อย่างสม่ำเสมอกับพ่อจ้า โอ้ยมอนจะเป็นวาสนาดีคักเนาะลูกเอ้ยลูกรักของแม่ไปอยู่นำเอื้อยเขาอะก็เฮ็ดโตดีๆเด้อตั้งใจเฮ็ดงานเข้าใจบ่แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าได้เงินมาแล้วอะต้องส่งให้แม่นำเด้อเข้าใจบ่เออคุณฟ้าคะเอาเป็นว่าพาน้องไปได้เลยค่ะคุณแม่อนุญาตค่ะ
ค่ะไปะมาบอกมา
โห บ้านพี่คือใหญ่แท้ครับ
เออถ้าใหญ่น่ะก็มาอยู่นำกัน เอื้อยน่ะอยู่ผู้เดียว
ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อครับที่ให้ผมมาอยู่นำ เอื้อยอยากให้ผมเฮ็ดงานอิหยังตอบแทนเอื้อยก็บอกผมได้เลยเด้อครับ ผมสิได้มีเงินส่งให้แม่
โอ้ย เด็กน้อยเอ้ย โตก็ยังมีกะจิตกะใจจะส่งเงินไปให้แม่โตอยู่เนาะ ถ้าเป็นเอื้อยนะ เอื้อยคงจะเก็บเงินไว้สร้างอนาคตของเจ้าของดีกว่า แม่โตน่ะเลาก็มีมือมีตีนครบ32 เชื่อเอื้อยบ่ ถึงโตน่ะบ่ส่งเงินไปให้เลาอะ เลาก็บ่อดตายดอก
ผมคงสิเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าแม่คือคนที่มีพระคุณกับผม
เออ ม่อน เอื้อยจะบอกอิหยังให้โตรู้ไว้เด้อ การที่โตเฮ็ดแบบนี้น่ะ มันก็เท่ากับว่าโตน่ะส่งแม่โตไปตกนรกทั้งเป็นรู้บ่ การเสพยากับการติดการพนันน่ะ มันมีแต่จะพาความเดือดร้อนมาให้โตของเจ้าของเอง เอื้อยจะบอกอิหยังให้รู้ไว้เด้อ ถ้าขืนโตยังจะส่งเงินไปให้แม่ใช้กับสิ่งอบายมุขพวกนี้อะนะ เอื้อยบอกไว้เลยเด้อว่าโตน่ะสิเป็นบาปไปนำ
แต่ว่า
เออน่า เอื้อยรู้ว่าโตน่ะรักแม่โต อันนี้เอื้อยเข้าใจ แต่ว่าโตลองคิดเบิ่งดีๆเด้อว่ามันสมควรบ่ที่แม่จะมาเอาเปรียบลูกเจ้าของแบบนี้น่ะ แม่ผู้อื่นน่ะ เขามีแต่อยากจะให้ลูกนั้นอยู่สุขสำบาย เสียสละให้ลูกปานหยังนี่ แต่มาเบิ่งแม่โตแหม มีแต่จะขอเงินลูกอย่างเดียวเลยบ่สนใจอิหยัง เออ ป่ะขึ้นห้องดีกว่าไปหาอาบน้ำอาบท่า
ห้องผมอยู่ทางใด
พู้นไป นี่แหละเด้อห้องนอนของหนูน่ะ เอานี่ ยาสีฟัน Jumbo Smile เป็นยาสีฟันแบรนด์เอื้อยเอง โตน่ะลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อ ห่าโตน่ะได้ช่วยเอื้อยขายของ โตจะได้บอกลูกค้าได้ไงว่ายาสีฟันตัวเนี้ยมันดีส่ำใด
ยาสีฟัน Jumbo Smile มันใช้จั่งใดครับเอื้อย
อย่าบอกเด้อว่าโตบ่เคยแปรงฟันน่ะ เออ มันก็คือยาสีฟันทั่วไปนั่นล่ะ แต่เพียงแค่ว่ายาสีฟันตัวเนี้ยนะ จะเห็นผลไวกว่ายาสีฟันตัวอื่นหลายเท่าบักคักเลย เพราะว่ายาสีฟันตัวเนี้ยนะ เป็นยาสีฟันสูตรเข้มข้นพิเศษ ช่วยให้แข้วเราอะขาวขึ้นไวบักคักเลยเด้ ลดพวกคราบเหลือง คราบกาแฟ คราบชาพร้อม มีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุอีกต่างหาก แถมใช้ปุ๊บกลิ่นปากหายปั๊บตั้งแต่เทื่อแรกเลยเด้ บ่เชื่อน่ะก็ลองใช้เบิ่งติล่ะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
เออคันซั้นก็ไปอาบน้ำไป
อืม หอมบักคักเลยอ่ะ แถมบ่แสบปากอีกต่างหาก ยาสีฟัน Jumbo Smile ที่ไอ้ฟ้าให้อ่ะ ใช้ดีอีหลี นี่เลยครับ ยาสีฟัน Jumbo Smile แปรงปุ๊บกลิ่นปากหายปั๊บ น้องม่อนลองใช้เบิ่งแล้ว น้องม่อนเห็นว่ามันใช้ดี น้องม่อนก็เลยอยากมาแนะนำให้พี่ๆทุกคนลองใช้เบิ่งครับ ผู้ใดอยากได้เนาะครับ กดที่ตะกร้าได้เลยครับ
ถ้าใครสนใจเพียงแค่หลอดละ149 บาท จิ้มในตะกร้าได้เลยเด้อค่ะ
เอื้อยฟ้า เอื้อยเห็นอิหยังบ่นั่น
อีหยังละม่อน
แม่ม่อนมาคอมเมนต์บอกให้โอนเงินให้อีกแล้วอะ
ฮะ นี่แอคเข้าแม่ม่อนตินี่
แม่นค่ะ
เสียมารยาทที่สุดเลย คนเขากำลังไลฟ์สดขายของอยู่ มาขอเงินแบบนี้ได้จังใดแถมแนบเลขบัญชีมาอีก ม่อนม่อนบ่ต้องสนใจเด้อ เดี๋ยวเอ่ยจะบอกให้เอง
เอื้อยฟ้า แม่สิบ่ด่าม่อนบ่ เอื้อยคือไปบอกแม่แบบนั้น
โอ้ยม่อนกับแม่ม่อนแล้วเสียมารยาทอีหลีแหมกะเบิ่งแหน่ลูกเฮ็ดงานอยู่มาขอเงินลูกแบบนี้ได้จังใดบอกไปน่ะดีแล้ว แล้วต่อจากนี้ไปอะนะบ่ต้องส่งเงินให้แม่แล้วเด้อโอ้ยขอได้ขอดี ขอคักน่ารำคาญเป็นไดนี่คือรางวัลของคนเก่งมักบ่เอ่ยซื้อให้
นาฬิกาสวยอ่ะ
หืม มึงคิดสิลบหน้ากูติบักม่อน
ฮะ แม่
กูบอกให้มึงโอนเงินให้กู มึงมาเห็นติ หรือมึงคิดจะเนรคุณกู
เอื้อยม่อนมันบ่เคยคิดแบบนั้นเลยเด้ เป็นข่อยนี่ล่ะที่กำชับให้มันน่ะบ่ต้องโอนเงินให้เจ้า
หืม แต่นี่มันลูกกู มันเฮ็ดงานหาเงินมาได้มันก็ต้องส่งมาให้แม่มัน มึงบ่แม่นแม่มัน มึงเคยสิมีสิทธิ์มาบงการชีวิตมัน เอ๊ะ หรือมึงคิดจะเอาลูกกูไปเป็นขี้ข้าใส่งานมันฟรีๆจันติ
โอ้ยเอื้อย คนอื่นน่ะเขาบ่มีไผคิดซัวๆแบบเจ้าดอก ม่อนน่ะ มันก็เป็นเด็กน้อยที่น่าสงสารคนหนึ่งหนูก็แค่อยากเห็นมันน่ะเก็บเงินสร้างอนาคตของเจ้าของก็แค่นั้นบ่อยากจะสนับสนุนให้มันส่งเงินให้ผีพนันแบบเจ้า
ได้ ในเมื่อมึงเอาลูกกูไปอยู่กับมึง แล้วมึงมาส่งเงินมาให้กูอะต่อไปอะมึงก็อย่าหวังว่ามึงสิได้อยู่มันอีก หม่อน มึงมาหาแม่เดี๋ยวนี้
บ่ ม่อนบ่ไป ม่อนสิอยู่กับเอื้อยฟ้า
บักม่อน กูบอกให้มึงมาหากูบ่ซั่นน่ะ กูสิส่งมึงไปอยู่กับพ่อมึง
ม่อนยอมไปอยู่กับพ่อดีกว่าอยู่กับคนเห็นแก่โตแบบแม่ แม่อย่าคิดเด้อว่าม่อนบ่ฮู้เป็นหยังแม่คือพาม่อนหนีจากพ่อ ก็เพราะว่าพ่อจับได้ว่าแม่เล่นชู้แต่แม่กลับไปใส่ร้ายป้ายสีพ่อว่าพ่อบ่ดีทั้งๆที่โตเจ้าของนั่นล่ะที่บ่ดีเอง
บักม่อน มึงฮู้ได้จั่งใดอ่ะ
ม่อนบ่ได้โง่เด้แม่ ม่อนรู้จักพ่อดี ตลอดเวลาที่ผ่านมาม่อนอยู่กับพ่อม่อนโคตรมีความสุขเลย พ่อทั้งดูแลม่อนเป็นอย่างดี ต่างกันกับแม่ที่บังคับม่อนไม่ให้ม่อนนั่งขอทานอยู่แบบนี้ แม่อยากได้เงินว่าติ ไปหาเองเลย
หืมบักม่อน กูสิฆ่ามึงให้ตายเดี๋ยวนี้ล่ะ
มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้ามึงก้าวเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวอะกูเอามึงตายแท้ มึงลองเบิ่งแหมมึงอยากมีเรื่องนำกูบ่ล่ะ
หืม
ปามอน ไปกับเอื่อย เอื่อยจะพาโตไปหาพ่อของโตเอง ชีวิตเป็นของเฮา อย่าไปนับถือเลย ถ้ามีแม่ซัวๆแบบนี้นะ มีปัญญาคลอดลูก แต่ว่าบ่มีปัญญาเลี้ยงดูเขาให้สุขสำบาย โคตรกระจอกเลย ไป
หืมอีฟ้ามึงเอาลูกกูคืนมาเดี๋ยวนี้เลยเด้อ บักม่อน มึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลย บักม่อน
ฟ้า ฟ้าเป็นไรอ่ะ ปวดฟันอีกแล้วเหรอ
อืม
ฟ้าลองเอายาสีฟันจัมโบ้สมายไปใช้ดู ตัวเนี้ยช่วยให้สุขภาพช่องปากของฟ้าดีขึ้นได้เลยนะ ยาสีฟันจัมโบ้สมายยาสีฟันสูตรเข้มข้นพิเศษ มีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุ ช่วยลดอาการปวดฟัน เสียวฟัน ลดคราบหินปูน คราบเหลืองจากชา กาแฟ ช่วยให้สุขภาพช่องปากเราดีขึ้น และที่สำคัญช่วยระงับกลิ่นปากได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะ ยาสีฟันจัมโบ้สมายใช้ปุ๊บกลิ่นปากหายปั๊บ แถมช่วยให้สุขภาพฟันแข็งแรงขึ้นอีกด้วย
เพียงหลอดละ 149 บาท ลองเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน